สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เที่ยงแพงกันเบิดสุขูสุคนสุมงสุบอนสบายดียามสวยๆพี่น้องเนาะสิบโมงเช้าเก้านาฬิกาช่วงนี้ มื้อนี้ก็พากันมามัดเข่าพี่น้องเลยเนาะ มัดเข่านะลุงบอยสบายดี พี่น้องเอ้ย
แล้วบ่แล้วนี่โอ้ย
<laughs> ว่าแล้วยังบ่แล้วเนาะแสดงว่าข่อยฮุบมาบ่สุด แล้วแล้วแล้วบัดนี้นะ
อืม
อืม
เดี๋ยวตรงนี้
<laughs> ข่อยฮุบมาบ่สุดบ่ฮุบมาฮอดแต่แถวนี้ มัดเข่านะลุงบอยว่าสิให้แล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วสิปั้นรอบ บ่ายนี่บ่จักแหล้ว พี่น้องเอ้ย แม่นบ่ล่ะสวัสดีค่ะ ปั่นรอบบ่ายเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ายาวยาวรอบบ่าย แต่เขาเจ้าบ่ว่างเนาะหักลมคักนี่นี่บ่มี ฝนดอกลอยเอ้ย คุณอาว่าบ่มีดอกฝนนะ มัดน้ำกันมื้อนี้ ช่วงเฮาโฮมคนเข่าตอนนี้พี่น้องเอ้ยสามคนทางน่ะสี่เจ็ดคนพี่น้องเนาะ ทั้งเบิดเจ็ดคนผู้ใด ไปพี่น้องเอ้ยหักกระโฮมแล้ว <laughs> ยาวพี่น้องยาวพอ มัดข้าว โอ้ลมออกเลยเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลมตึนๆเลยสามสิบปล่อยว่าวเนาะ โอ้ขอเส้นก็สิเบิดมัดหนึ่งเลยได้อพี่น้องเอ้ยผม ไว้ได้เพิ่นมัดก็ได้สวัสดีครับ
ครับหมดสองมัดแล้วนี่
หมูสองมัดแล้ว
สองมัดกว่าแล้ว
โอ้ไว้จดจ้าตัวเนี่ย
โตโน่เพิ่งได้ได้มัดเดียวเองสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้นี่มัดที่สองกำลังเริ่มเนี่ยโตโน่เนี่ยได้
โตโน่ได้ เจ้ามัดที่สองเบิดแล้วสิเบิดแล้วเนี่ย
นี่มัดที่สอง
โอ้โห พี่น้องเอ้ย
ครับ
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาใช้กบหน่อยใช้แล้วโตโน่ เอ้าทิ้งทำไม
กบตัวมักใหญ่มันที่เดียว
เป็นยังคือทีม
เห็นนกอย่างเอา
บริหักขาแล้วป่ะ เออ
ตัวมักใหญ่หนึ่ง
อ้าวสบายดีปะลุง
สวัสดีบ่ลูก
พอน้องมอดพี่น้องข้างใน
เห็นว่าเพื่อนนกไก่หน้านั่น
<laughs> นกไก่หน้าบ่
เออมัน
โดย
โอ้
มันรถ
นกไก่หน้า
มันบินลงทหารบ่
โดย
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย
ไล่นกกันนก
โอ้ไล่นกกับกาโน่ นกไก่หน้าหดปลาหดกบใหญ่สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ย จับปลาสองมือ สุดท้ายบ่ได้หยังเลยว่าซั่นโอ้ยเนาะ มึงมากินน้ำซะก่อนพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอา โอ้ มัดเข้า หกเจ็ดคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
เอ้ยสบายดี
อากาศแจ่มใสเด้อมื้อนี้ เหมาะขนาดเลย
บ่ได้ย้านฝนเนาะ
บ่ได้ย้านฝนเลยทุกคน แดดก็แจ่มใสลมก็แห้ง
ลมก็แฮง
อย่าคือเฮามัดข้าวเกี่ยวข้าวงั้นคือแตะกี้
แม่นคันแนวนี้นะยามเกี่ยวข้าวอันแนวนี้นะ ถ้าว่าบ่ลมเนี่ยโอ้ยยันยังมีผลเด้พี่น้องเอ้ย
งั้น สบาย
ข้าวไหนไม่สุกก็เริ่มสุกแล้วเนี่ยเพราะ
เลย
ครับ
ลมมัน ลมมันมายั่วแล้วเนี่ย
ครับผม
ลมมันมายั่วข้าวแล้ว
ยาวๆพี่น้องเอ้ย
ใช่สุกลังขาวอายเขาเด้
ก็รีบสุกแล้วทีนี้เนาะ การมัดเข่านี่ก็แล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันพี่น้องเอ้ย
เออแต่ผู้ใดอยากมัดเลย
แม่น
เพราะ
ขอให้อยู่แล้วแม่นพอ
บ่มีสูตรตายตัว
บ่มีสูตรตายตัวเนาะ บางคนก็ดึงเส้นหน้าบางคนก็ดึงเส้นหลัง การมัดก็ได้พี่น้องเอ้ย
ร้อยแปดพันห้านี่ก็พอแล้วเอาได้สามร้อย
ร้อยแปดพันท่าเลย ครับ
ต้องมีเยอะแยะแล้วแต่สูตรใครสูตรมันบอก
ไปสูตรมันไปถนัดแบบใดก็เอาแบบนั้นเลยพี่น้องเอ้ย คนก็จับสองเส้นโหบเลยมัดเขาโลดก็แน่น อยู่คือกัน ยาวๆพี่น้องเนาะ
มารุ่นมัดมัวดาวเว้ย
มัดม้วนบ่ลุง มันเส้นใหญ่บ่
รอบก่อนนะมันจะเด้งๆแบบ
อืม
ก็มัดหมดเลยรอบนี้
ถือว่าผ่านเนาะทำเนี่ย พอมัดเบิดมือ เออขึ้นอยู่กับตอกคือกันเลยพี่น้องเอ้ย ตอกบางเจ้าก็เป็นเหลี่ยม มัดเจ็บมือมันบาดมือ อืมพอน้องมดก็มัดม้วนพี่น้องเอ้ยรุ่นนี้
ก็จะใครเปิดเพชรเดี๋ยว ดึงเอาดึงเอาเลยบอก
ครับ
แน่นอนนั่นเนี่ย
แน่นอนบอกใครนะ
เขาเขาจักศอกจักเขาจักเครื่องจักมือเด้อ
มัด แมน
นี่จะได้กินไข่ต้มแล้ว
พอง
ฟองแล้ว
<laughs>
ได้กินไข่ต้มมือฟองแล้ว
พ้องบอก
มือพองแล้ว
มันหนักทั้งเครื่องแล้วเขาบริลึกลบมันเด้
อืม
เขาจับแล้วก็ดึงเลยเลยเนาะ
แมนแมน น้องโตโน่พ่อน้องโตโน่ได้พี่น้องเอ้ยเมา เป็นก็ได้
มันไม่ได้ยินเสียงเครื่องนี้มันจะพืชเลยแป๊ดอย่างเดียว มือ ทองซะ
ครับผม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นแล้วให้นี่ก็ยัง หนึ่งสอง สาม สี่ห้าห้าให้ครึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเรียกกันแล้วให้นี่ แต่ว่ายังให้บ่ใหญ่คันแล้วให้นี่เข้าไปกับให้เทิงนี่ก็โอ้ เข้าเดียวเข้าเดียวแล้วนะ
มานี่ยังได้สามสี่สิบสองเนาะ
ได้อย่างแล้วลุงเอ้ย
สี่สิบสองถือว่าบ่อยู่แล้ว บ่ขาดร้อยนาวเนาะ
แมน
ตกขาวนี่ ได้ดีได้ เป็นไร
ผ่อนหลายห่วงหลาย
ได้
หลายมัด
หน้าหนึ่งได้ สี่ห้าศอก หน้ายาหนึ่งได้สามสี่ศอก
ขายอันนั้น นี่
ครับ ได้ครับ
ขาย หัวค่ำในลายแล้วขาวขาว
ขายใช่ก็
ลายมันหัวค่ำลาย
เออ
ไปไปเมื่อไปบ้านตอกกียานะป้าถ้าเขาจะใส่ขาวๆกันเนาะวันนี้ท่านไหนวะ
จะใส่หลายบ่ลุง
โดยพันไม้
อืม
หมากที่โต้น
อืม โอ้
วันนี้หน้าเอามีนี่ก็หลายเติบแล้วใส่
หมากเป็นหมากเลย
ทาง กับหน้าอะไรมันยังเหมือนว่าบริษัทน้ำนะ
อืม
รถทงเลยนะ
หน้าอัน เบากำ
หัวอ้อมจัดเลยนะ อ้าเขา
เสียกินอินเตอร์ก็เสียกินอินเตอร์
กินหรือเปล่า
ผมทำพวกก็ กู้เข่าเลยพี่น้องท่านนะ โอ้ลมโอ้ยโอ้ยคักเลยนี่ เย็นช่วยๆอากาศหนาวแล้วพี่น้องบัดนี้
ต้นแล้วป่าลูกบาท
เบิดฝนคักแล้วเนาะ เบิดคักเบิดนี่แล้วพี่น้องเบิดฝนก็ได้
โดยเมื่อแล้ว
ฟ้าฝนก็ได้
เอาก็คนโดนหัวน้ำหมดแล้วไม่เงี้ยแล้ว
มันเย็น <laughs> เย็นเกิน
น้ำเรือไม่กล้าลงน้ำ
แทบไม่อยากกระโดดน้ำเลยกบบอก
มือลงหัวน้ำด้วยแล้วกบ
<laughs>
ยอดจะกบพุทธคือกันนะ พุทธคือกันนะ
มันเย็นเนาะ
โอ้ลงน้ำหวยนอกเจ็บอยู่แล้ว
คนก็ยังกี่ง้อลงไปเลย โอ้สาวเอื้อยสาวเอื้อยไปลงไปทางนี้เมา
นี่ท่านป่าในหวยนะแต่กินหน่อยหรือกินลาย มันมีตรงนี้ โน่เว้ย
มีแน่นอนเนาะ
อืม กินหน่อยกินลายนะผม
เห็นว่าคนยังผู้เฒ่าคนยังว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ในน้ำไม่กิน
ในน้ำมันมีปลาพี่น้องเนาะน้านี่มีเขา โอ้ยหญ้าดกเลย
โอ้ยกล้วยสามสิบชุดนาบ่ายเนาะ
สามสิกินบัดเฮาเอามากินก็บ่กินได้ลุง
โอยาอีกแล้วเนาะ
บ่แล้วเหยียบไปเฉย บ่ได้สมเพิ่นหิวได้ อ่ะ
มันเคยกินยากินเด็
แม่น มาเจอหญ้าดกๆนี่โอ้ตะบักกินก่อนนี่
บ่อยากเลยเนาะ
บ่กิน ว่าแทนที่สิมามุด
ข้าวกันยังนอนกองกันอยู่นะ
มามุดม่นกินนี่ บ่กิน แต่ว่าคันเฮาตัดไปให้น่ะกิน บ่ยัง แก่ปานใดก็บ่เหลือ
เอาอ่ะง่วงมันกินได้ อืม
<laughs>
ทุ่มเงินหน้าเปื่อย
รีบหน่อยน้องโตโน่รีบหน่อยแต่เอ้ยว่ารีบรีบรีบ
มาโล
โอ้ดีหลายๆโลดเติบได้เพื่อสิได้พักเที่ยงนี่กันเนาะ จังหน่อยเขาก็มัดแล้วพี่น้องเอ้ย
สามสี่โลถูกแล้ว
อืม
ยังไงปะหนุ่ม
จังหน่อยก็มัดแล้วพี่น้องเอ้ยซอยกัน เดี๋ยวเขาถ่ายคลิปแล้วนี่ก็ซอยกันเป็นเจ็ดคนละ ภาพหน้ากันไปลงให้หนึ่งข้าวเดียวแล้วข้าวเดียว
ไม่มีที่ทางบอก
นี่ก็หกคนเลยนะ ข้าวเดียว จุ่มน้ำบ่ลุงมันแห้งเนาะ มันแห้งมือมอนมัดก็ยากเด้ จุ่มน้ำ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบ่ไปสู่ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบายดีมัดเข่าซะก่อนพี่น้องเอ้ย